สวัสดีครับ ผมปฐวี โอเค ใน part นี้เราจะมาพูดถึงการ Optimization เรื่อง Foliage นะครับ โอเค Foliage คืออะไร ซึ่งใน Unreal Engine เนี่ย มันหมายถึงระบบสำหรับวางวัตถุซ้ำจำนวนมาก เช่น ต้นไม้ หญ้า หิน หรือดอกไม้ หรือถ้าเราอธิบายง่ายๆก็คือพวกสิ่งแวดล้อมธรรมชาติต่างๆ ที่มีค่อนข้างที่เยอะ เช่นพวกหินอะไรอย่างเงี้ยครับที่ผมบอกไปตอนแรก โอเค ส่วน Foliage Tool เนี่ย ซึ่งมันจะจัดการวัตถุพวกนี้เป็น Instant Static Mesh อยู่แล้ว หรือการที่ลด Draw Call แบบอัตโนมัตินะครับ ซึ่งผมได้พูดถึง part แรกไปแล้วเรื่อง Instant Static Mesh หรือ Draw Call ใน part แรกนะครับ ส่วนตรงนี้ใน Foliage Tool เนี่ยเขาได้ทำอัตโนมัติมาแล้ว ซึ่งเราไม่ต้องทำให้มันเป็น Instant Static Mesh แล้วนะครับ โอเค เรามาพูดถึงการ Optimize กัน นั่นก็คือ Culling Distance นะครับ ซึ่ง Culling Distance คืออะไร จะเป็นการที่เมื่อเราเนี่ยอยู่ใกล้วัตถุนั้น อย่างเช่น เราอยู่ใกล้ต้นไม้ มันก็จะทำให้เราเห็นต้นไม้ แต่ถ้าเกิดเราอยู่ไกลจากต้นไม้เนี่ย หรือระยะที่เรากำหนดเนี่ย ต้นไม้ก็จะหายไป เป็นการที่ Optimize ได้ดีขึ้น โอเค เราไปดูกันว่าเราจะทำยังไงกันนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่หน้า Unreal Engine ของผมละ อันนี้เป็นแมปทดลองของผมนะ เป็นโรงเรียนผม ก็เอามาทดลองกัน โอเค อันนี้คือ Foliage นะครับ ก็พวกที่เป็นพืชหรือว่าหินอะไรอย่างนี้ครับ ที่มันเยอะๆ โอเค วิธีทำก็คือเราจะกดตรงนี้ครับ selection mode แล้ว Foliage หรือว่ากด Shift บวกเลข 3 ก็ได้ครับ โอเค เราจะสังเกตว่า อันนี้คือ asset ที่ผมดึงเข้าไปเพื่อเป็น Foliage นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อย ตอนนี้ต้นไม้ผมสังเกตว่ายังไม่หายเวลาเราอยู่ไกลเนี่ย เรามาดู FPS ตอนแรกกันนะครับ โอเค โอเคครับ ตัวเดียวเสียงเพลงดัง โอเค ตอนนี้ FPS อยู่ที่ 60 70 ราวๆนี้ ถ้าเราเข้าใกล้ Foliage เห็นไหมครับ เริ่มตกแล้ว โอ้โห ตกมากเลย โอเค กระตุกเลย โอเค เรา Optimize กัน โอเค ผมจะให้พวกหญ้ากับพุ่มหญ้าเนี่ย เราเลือกตรงนี้ครับ Cull Distance โอเค ปึ๊บ ถ้าเกิดเราปรับสมมติเราเป็น1 Culling Distance เห็นไหมครับ มันจะหายไปแล้ว ซึ่งมันเป็นระยะที่ใกล้มาก โอเค เพราะงั้นเราลองปรับสัก1,000โอเค มาแล้วเห็นไหม แต่ก็ยังใกล้อยู่ เห็นปะ ถ้าเราเข้าใกล้มันก็จะโหลดนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งเราต้องปรับ balance ดีๆนะครับ เพื่อที่จะให้เราเห็นทางไกลเห็นปะ ถ้าเกิดเราน้อยไปมันจะโล่ง เดี๋ยวนะ จะโล่ง เพราะฉะนั้นปรับอยู่ที่ 5,000 อันนี้เราต้องดูที่เราด้วยนะครับว่าเราเนี่ยจะ balance มันดีแค่ไหน อย่าง map ผมเนี่ย 5,000 ก็โอเคละโอเคต่อไปต้นไม้ ต้นไม้นี่สิ่งสำคัญครับ เราต้อง balance ดีๆ เห็นไหม โล่งเลย โอเค 5,000 ไป เห็นไหม โล่งครับ เพราะฉะนั้นลดมาอีก สัก 2,000 โล่งอยู่ไหม โล่ง เพราะฉะนั้นเราต้องปรับให้เยอะกว่านี้อีก ที่ 7,000 ยังโล่งอยู่ สัก 10,000 โอเค ไม่โล่งละ แต่ก็จะโล่งอยู่นะนั้น เพราะฉะนั้นเราคุมดีๆ ประมาณ โทษครับ ที่ 15,000 ไป โอเค ไม่ลงละ เห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราอยู่ไกลๆเนี่ย สมมติเราอยู่ตรงนี้ มา มันก็จะหายไป เพราะว่าจะได้ optimize ให้ดีขึ้น โอเค ตอนนี้เราก็เนียนละ โอเค ส่วนสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่ง Cast Shadow ครับ Cast Shadow ผมไม่แนะนำให้ปรับในส่วนของต้นไม้นะ ถ้าเราปิด เห็นไหมครับ เงาหายไป ไม่สวย เพราะฉะนั้นเปิดไว้ ไม่เป็นไร กิน ซึ่งเงาเนี่ยมันกินเยอะมาก สำหรับพวกที่เป็นเนี่ย พวกเนี้ยฮะ เพราะฉะนั้นปิดไปเลยก็ได้ เห็นไหมครับ ก็จะกิน ก็จะลดสเปคได้ ก็จะ performance ดีขึ้น boost FPS ได้อีก เนาะ โอเค แต่สำหรับใครที่อยากให้ดอกหญ้าเนี่ย มีเงาก็เปิดได้ไม่มีปัญหา แต่สังเกตว่ามันก็ไม่ได้อะไรได้ขนาดนั้น ฉะนั้นผมจะปิดไว้ โอเค สวยละ เรามาดูกันครับ เห็น FPS ไหมครับ เพิ่มจากตอนแรกมาก โอเค งั้นลองเข้าไปเนี่ย ตอนแรกอยู่ที่20ตอนนี้ขึ้นมา30ถึง40เห็นไหมครับ โอเค ตอนนี้ลดละ โอเคอีกอย่างครับสิ่งสำคัญ ตราบใดที่วัตถุมันเยอะขนาดเนี้ย ตัว polygon มันอะหรือว่า ไทส์มัน triangle ของมันนะครับ มันก็จะเยอะ เพราะฉะนั้นเราจะลดครับ พอไปที่ต้นไม้ ซึ่งเราจะใช้ตัว Nanite ครับ ส่วนตรงนี้ผมไม่ได้บอกต้นคลิปก็ขออภัยครับ Nanite คือระบบปฏิบัติการที่จะทำให้ triangle เนี่ยเห็น triangle ตรงนี้ไหมครับ ของวัตถุเนี่ยลดลง แต่ถ้าเกิดเราใช้มากเนี่ย ไอตัวโมเดลมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ตอนตรงนี้นะครับ สักพัก เห็นไหมครับ มันจะเหลี่ยมขึ้น แต่ดู triangle เรา จากตอนแรก10,000กว่า ตอนนี้เหลือ 6,000 ละ ซึ่ง ลดได้เยอะมาก แต่ถ้าเราดูบนเผินเนี่ย มัน ก็ไม่ได้แย่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราลดไปเลย โอเค เรามาดูกัน เห็นไหมครับ ไม่ได้แย่ แต่ถ้าเราใช้ Nanite มากๆ มากเกินไป มันอาจจะกิน memory เรามากขึ้นนะครับ ซึ่งต้องระวังตรงนี้ด้วย เราต้องคุม balance ให้ดีๆ อันนี้ด้วย ตอนนี้ triangle อยู่ที่ 40,000 เรา enable Nanite ไป จาก 40,000 นะครับ จาก 40,000 ตอนนี้เหลือ 1,000 triangle อยู่ 7,000 กว่า นะฮะ ก็ไม่ได้ดูแย่ เดี๋ยวเราลองเปรียบเทียบกัน ระหว่าง มี Nanite กับไม่มี Nanite เห็นไหมครับ ไม่ได้แตกต่างกันเลย เนาะ อันนี้อาจจะน้อยไป โอเค โอเค เนี่ย ไม่ได้แย่ แต่สำหรับใครที่ทำพวก cinematic หรือฉากอะไรเงี้ย ผมแนะนำว่า อย่าลดเลยครับ เพื่อความสวยของ cinematic หรือ หนังเนี่ย ที่เราทำ โอเค ตอนนี้เราอยู่ สมมติเราอยู่ไกลตรงนี้ มันก็จะไม่โหลด มันจะยิ่งลื่นไปอีก เนาะ โอเค ไหนดูซิพุ่มไม้มันไทยเท่าไหร่ พันเยอะครับ ลดไป รอโหลดแป๊บนึง โอเค หญ้านี่ตัวปัญหานะครับ 177ยังมันก็น้อยอยู่ โอเค เราไม่ลดแล้วกัน โอเค เราไปดูนี่ 77 โอเค นี่น้อย ไม่มีปัญหา โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลย เห็นไหมครับ FPS เพิ่มอีก ขั้นหนึ่งเลย จากตอนแรก 20 กว่า ขึ้นมา 30 แล้วก็พอเข้า Nanite อีก ก็จะอยู่ที่ 40 โอเค คราวนี้ไอ้เลเวลของผมที่ทำเนี่ย แสงมันประมวลผลเยอะเกินไป ก็จะทำให้ Optimize ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ตอนเนี้ยเรื่อง Poly เขาเราโอเคละ เดี๋ยวเราเปิด wireframe ได้ เห็นไหมครับ Poly เขาเราโอเคมาก โอเค สั้นๆครับ ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับ EP นี้เรื่อง Foliage การคุม Foliage ใช้ Culling Distance นะครับ โอเคครับก็สำหรับนี้ก็มีแค่นี้สำหรับ part นี้ก็มีเท่านี้ครับ ก็ไปพบกันใหม่ part หน้าครับ ก็ part หน้าจะเป็นการ Optimize แสง Lighting นะครับ เพื่อให้ดีขึ้น ซึ่ง part หน้ามีเทคนิคดีๆด้วย ก็รอติดตามชมครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ